โอ้ยกับพาหลานว่าเทศบาลว่าสิเขามาว่าได้เขามา เขาสิเขามาเว้ยโทรบอกพอแฟนเอารถเขาออก โดนรถเขาคันหนึ่ง คันนี้สู้เขาเอาออกได้ โทรบอกเขาไหม
เนาะ
แม่นแม่น ฉีดไปตั้งบ้านคุณป่า
นี่ค่ะ
หลังนี้เนาะ
นี่นะ ตะยานแห้งโอ้ยลมมาแต่ละเทื่อมันต้นเต้นตัวนี้มันกวยปลายมันกวย
อืม
ผมขับมาธรรมดาครับ
มันเราสังเกตเห็นมันต้นไม้มันเอ็นไหม
ก็ตอนช่วงนั้นยังไม่ได้สังเกตเลยผมก็ขับมาเรื่อยๆครับผม
ขับมาเรื่อยๆไม่ได้สังเกตเลย
ใช่ครับผม
ช่วงนั้นมีฝนตกไหม
ก็ตกเบาๆครับผม
ตกเบาๆแล้วเป็นยังไงครับเหตุการณ์ทีนี้
ใช่ครับ ก็ขับมาปุ๊บก็ล้มทับเลยก็ตกใจนิดหน่อยครับผม ตกใจก็เลยออกมาจากรถก่อน
เราจะไปไหนครับนี่
ตอนนี้ว่าจะออกไปซื้อกับข้าวครับผม
ไปซื้อกับข้าวเนาะ
ใช่ครับ
ขับมาก็ล้มลงมาเลย
ใช่ครับผม